Friendless Bracelet Friendly Bracelet กำไลใจดีจากกลุ่มตาแมว ดิฉันตัวแทนสมาชิกของกลุ่มตาแมววันนี้จะมานำเสนอกำไลจากขยะพลาสติกค่ะ ปัญหาที่ทำให้เราสนใจที่จะทำสินค้านี้นะคะ หนึ่ง เครื่องประดับทั่วไปทำลายสิ่งแวดล้อม สอง สินค้าทั่วไปไม่มีความโดดเด่น สาม สินค้าทั่วไปไม่ทนทาน สี่ กังวลเรื่องราคาสินค้าที่สูงค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหาของกลุ่มเรานะคะ คือ หนึ่ง ออกแบบสินค้าให้โดดเด่น สอง ลูกค้าสามารถออกแบบได้ด้วยตนเอง สาม มีการควบคุมราคาให้เหมาะสม ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะเป็นกำไลที่ทำจากขยะพลาสติกสำหรับบุคคลทั่วไป มีการตอบโจทย์ด้านความสวยงาม ใช้ประโยชน์ได้จริง สะท้อนแนวคิดรักโลก และสร้างคุณค่าทางใจให้กับผู้ใช้ มีการแก้ปัญหาในการเลือกเครื่องประดับและสร้างประสบการณ์ดีๆให้แก่ลูกค้าในทุกมิติค่ะ ในส่วนของการเปรียบเทียบคุณลักษณะของกำไลเรากับกำไลแบบดั้งเดิมนะคะ ในด้านความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กำไลของเราเนื่องจากเป็นกำไลที่ทำจากวัสดุรีไซเคิล จึงมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากค่ะ ต่างจากกำไลแบบดั้งเดิม ที่มักใช้วัสดุใหม่ เช่น โลหะหรืออัญมณี ด้านการออกแบบและความสวยงามนะคะ กำไลของเรามีข้อจำกัดด้านดีไซน์เมื่อเทียบกับวัสดุอื่น แต่กำไลแบบดั้งเดิมจะมีการใช้วัสดุหลากหลายทำให้ได้ดีไซน์ที่หรูหราและสวยงาม ในด้านของประโยชน์ใช้สอย กำไลของเราสามารถเพิ่มฟังก์ชันพิเศษ เช่น การติดตามสุขภาพ ส่วนกำไลแบบดั้งเดิมจะเน้นเป็นเครื่องประดับเพียงอย่างเดียวค่ะ ความทนทานของกำไลเราจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของพลาสติกที่นำมารีไซเคิลค่ะ ส่วนกำไลแบบดั้งเดิมจะมีความทนทานมากเนื่องจากใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูง ในด้านของความแตกต่างและความโดดเด่นนะคะ กำไลของเราสามารถสร้างความแตกต่างได้และมีเรื่องราวต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากลูกค้าสามารถออกแบบเองได้ ส่วนกำไลข้อมือแบบดั้งเดิมจะไม่ค่อยมีความโดดเด่นมาก เนื่องจากมีคู่แข่งเป็นจำนวนมากในตลาด ในด้านของราคานะคะ กำไลของเราจะมีต้นทุนการผลิตที่ใช้มาก แต่ราคาที่เราตั้งจะเป็นราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายค่ะ เนื่องจากเราอยากสนับสนุนให้ทุกคนร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่วนกำไลข้อมือแบบดั้งเดิม ราคาจะขึ้นอยู่กับวัสดุ ซึ่งอาจมีราคาที่แพงมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีจุดแข็งในเรื่องของการเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักโลก มีดีไซน์หลากหลาย มีเอกลักษณ์ และเป็นส่วนหนึ่งของการลดจำนวนปริมาณขยะค่ะ กลุ่มตาแมวของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ เราหวังว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะสามารถช่วยลดปริมาณขยะได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ทั้งนี้ไปทะเลต้องเล่นเจ็ตสกี ถ้าอยากได้กำไลใจดีต้องซื้อกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ